Green Guide Green Content ฉบับคนรักโลก วันนี้จะพาทุกคนมาอยู่ที่เปรียบเสมือนโอเอซิสใจกลางเมืองเชียงใหม่ เป็นคาเฟ่ที่บอกเลยว่า green ตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้าย นั่นก็คือ Early Owls Cafe Greener Everyday เที่ยวคาเฟ่ฉบับคนรักโลก ร้านกาแฟย่านช้างเผือกในอำเภอเมืองเชียงใหม่ Early Owls Cafe green ยังไง ทุกเมนูในคาเฟ่นี้ล้วนผ่านการคัดสรรมาเป็นอย่างดีก่อนถึงมือลูกค้า บอกเลยว่า signature ของร้านนี้ที่ทุกคนไม่ควรพลาดอย่างฮาลูมี่ชีสสลัดและโยเกิร์ต bowl เป็นโยเกิร์ตที่วางท็อปปิ้งด้วยผลไม้ที่ดีต่อสุขภาพ และไม่ว่าจะเป็นชีสโยเกิร์ตหรือแม้แต่ผัก วัตถุดิบเหล่านี้ล้วนมาจากฟาร์มออร์แกนิกที่ทางร้านได้ทำเอง
Signature ของเราก็น่าจะเป็นฮาลูมิชีสสลัดนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นเป็นชีสที่เราทำเองที่สวนผักเราก็จะมีฟาร์มออร์แกนิกของเราที่เราปลูกเองเป็นแปลงเล็กๆ เราไม่ได้แบบเหมือนกับปลูกไซส์ใหญ่อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ในส่วนของโยเกิร์ตก็เหมือนกัน ก็คือพอเราไปรับนมจากสหกรณ์โคนมหรืออะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะเอามาทำเราจะทำได้ทั้งโยเกิร์ตได้ทั้งชีสเพราะมันเป็นผลิตภัณฑ์อย่างเดียวกันค่ะ
อย่างเค้กแครอทที่ทุกคนเห็นอยู่ทางร้านจะรับมาจากซัพพลายเออร์ในกระบวนการขนส่งนี้ไม่มีการสร้างขยะจากเค้กเลยแม้แต่น้อย เพราะทางร้านเลือกใช้กล่องบรรจุเค้กที่เป็นทัพเปอร์แวร์เป็นการ reuse ใช้ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วในส่วนของเมนูเครื่องดื่มเขาก็ยังใช้แก้ว พี แอล เอ หรือแก้วที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติอย่างเปลือกข้าวโพดที่สามารถย่อยสลายได้โดยจุลินทรีย์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วทุกคนรู้ไหมว่าน้ำที่อยู่ในแก้วคือน้ำอะไร แอดดื่มเข้าไปครั้งแรกรสชาติเหมือนน้ำผลไม้เลย เปรี้ยวๆให้ความรู้สึกสดชื่น จนแอดได้มารู้ว่ามันคือน้ำที่ทำมาจากผักเคลที่มีการสกัดเย็นแยกกาก แล้วก็ยังมีหลอดที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพราะทำมาจากชานอ้อยอีกด้วยนะ และในส่วนของอเมริกาโน่ที่เสิร์ฟมาในรูปแบบแก้วกระดาษสีน้ำเงิน double wall ที่ไม่เคลือบพลาสติก แล้วทุกคนรู้ไหมคะว่าจริง ๆ แล้วเมล็ดกาแฟก็เป็นขยะเหมือนกันนะ ทางร้านก็ไม่ได้มองข้ามและมีวิธีการจัดการขยะประเภทนี้อีกด้วย
กากผลไม้อะไรต่างๆ พวกนี้เราจะเอาไปทำปุ๋ย พวกนี้เราจะมีที่โซนที่เราเอาแบบเหมือนไปเททิ้งแล้วก็หมักเป็นปุ๋ยหมักของเราอยู่ แล้วก็พวกกากกาแฟก็จะมีคนที่เขาเอาไปทำพวกสครับผิว หรือมันมีช่วงนึงที่เขาเอาไปผสมดินหรืออะไรทุกอย่างปั้นเป็นแบบกระถางหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืออันนี้เราให้เขาฟรีคือให้มารับได้เลย
ที่นี่เขาให้ความสำคัญของการลดใช้พลาสติก และมีการคัดแยกขยะอย่างชัดเจน เศษขยะไม่ว่าจะเป็นกากกาแฟกากเชอรี่ ทุกอย่างของที่นี่จะถูกนำไป process ต่อหมดเลย เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม Early Owls Cafe ไม่ได้มีแค่การใช้ของที่รักโลกเพียงอย่างเดียว แต่ถ้ามองไปรอบๆโซน outdoor ก็ยังมีความรักสิ่งแวดล้อม มีการจัดสวนที่ลงตัวสุดๆ มีสะพานเล็กๆ และธารน้ำไหลตัดผ่านระหว่างทางเดิน ตลอดทางเต็มไปด้วยต้นไม้สีเขียวให้ร่มเงา ส่วนใครที่อยากนำเครื่องดื่มออกมาทานข้างนอกก็ได้นะ เขามีเก้าอี้แคมป์ให้เราได้เอามาตั้งเองนั่งพักกันชิลๆไปเลย ให้ feel เหมือนนั่งจิบชาอยู่ในสวนกับธรรมชาติอย่างสบายใจ slow lifestyle ตอนยอนเจียงใหม่ขนาดแท้ และทางคาเฟ่ยังมีพื้นที่สำหรับเล่นโยคะ เขาอยากให้พื้นที่เล็กๆ ได้เป็นพื้นที่ส่งเสริมความ healthy สุขภาพดี ให้กับทุกคนในเชียงใหม่ ร้านเปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงครึ่ง ปิดทุกวันพุธ Early Owls Cafe พร้อมเปิดต้อนรับเหล่า Greener Everyday มาเที่ยวคาเฟ่แบบไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม เพื่อเราเพื่อโลก Green Cafe Good Vibe Slow Life อย่าลืมปากันมาแอ่วนักๆนะเจ้า